ทั้งหมด เนี่ย ใบเตยนะ มีการโอนชื่อเข้าภรรยารองเอกยกเว้นทะเบียนเห็นไหมผมไม่เห็นว่าขบวนการเนี้ย มันมีการเอารถของผู้กำกับโจ้เนี่ยซึ่งเป็นของกลางส่วนหนึ่งในปปชปรากฏว่า เอาไปเอาไปขายก่อนที่โจ้จะเข้าเรือนจำ
ค่ะ
อืม
ก็คือที่บอกว่าสิบสามคัน
สิบสาม
สิบสามคันยี่สิบกว่าล้าน
ประมาณสามสิบกว่า
สามสิบกว่าล้าน
เพราะว่าที่เตยได้ไปคือเฟอร์รารี่ป้ายแดง
แล้วอันนี้ก็คือทำให้ผู้กำกับโจ้ไม่พอใจและนำมาสู่การที่เป็นคดีที่ฟ้อง นายตำรวจใหญ่ท่านนั้น
ถูกต้อง
ฟ้องเนี่ยคือฟ้องเรื่องอะไรคะ
ฟ้องเรื่องลักทรัพย์แล้วก็รับของโจรแล้วก็ปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม
แสดงว่า ก็คือแสดงว่าเจตนาก็คือผู้กำกับโจ้ไม่พอใจและไม่เห็นด้วยเรื่องนี้
โจ้ไม่ให้ไม่เคยให้ใครขายรถ
อืม
มารู้ตอนที่ว่าหลังจากโควิดให้เขาเยี่ยมได้แล้วในเรือนจำ
ค่ะ
มารู้ประมาณสักหกเจ็ดเดือน
อ่า
อ่าซึ่ง
ค่ะ
พวกนี้ไปทำปู้ยี่ปู้ยำกันนะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ปัญหาที่โจ้เครียดคืออะไรไหมครับ หนึ่งคดีตัวเองที่ถูกศาลจำคุกตลอดชีวิตสองคดีที่ปปชนะครับอายัดรถแล้วอายัดทรัพย์สินเขาเนี่ย
ค่ะ
พันกว่าล้าน
ค่ะ
คดีของ ที่ไปที่แจ้งความที่กองปราบ พนักงานสอบสวนกองปราบปราม ก่อนจะไปถึงพนักงานสอบสวนกองปราบปราม ผมไม่ดูคำพิพากษา
อืม ค่ะ
คำพิพากษาศาลเนี่ยนะครับ เหมือนคดีแตงโมเป๊ะเลย
อืม
เอกรัฐลิ้มสังกาดฟ้องอัจฉริยะ
อ้าว
ไม่เป็นไรอันนี้เปิดได้เปิดได้เปิดได้เขายอมรับอยู่แล้ว
<laughs> เออ
นะรองเอกรัฐลิ้มสังกาดฟ้องอัจฉริยะห้าสิบล้าน
ค่ะ
ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
อืม
ศาลอาญามีคำพิพากษา
อืม
อันนี้ต้องเปิดความจริง นะครับ
ค่ะ
ว่ารองเอกรัฐเนี่ยเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
อันนี้ก็คือเป็นคดีต้องบอกว่ามันเป็นคดีกันที่มีการฟ้องมีเอกสาร
ถูกถูกอันนี้เปิดได้เปิดได้ไม่เป็นไรผมรับผิดชอบให้
เอาจริงเอาจริงๆเอาจริงๆเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเนื่องจากพอมันเป็นประเด็นเรื่องนี้เราก็ได้มีการติดต่อท่านเอกรักษ์เหมือนกันว่าอยากจะมาชี้แจงไหมหรืออยากจะมาพูดคุยในมุมท่านไหมท่านบอกว่าไม่สะดวกอยากจะให้เป็นเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของการดำเนินคดีเดี๋ยวจบแล้วให้พูดทีเดียวอันนี้เราก็ติดต่อท่านนะ
อ่ะไม่เป็นไร คืออย่างนี้ ต่อมานะครับศาลได้มีคำพิพากษาว่า ตัวท่านรองเนี่ยกับลูกชายอ่ะ ลักรถพุ่มกับโจ้ไปจริง
ค่ะ
นะอ่ะนี่อันนี้ผมบอกกันว่าศาลมีคำพิพากษาแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เขาอุทธรณ์เอาว่าไปแต่ผมอยากจะบอกว่า
ค่ะ
หลังจากที่ผมมาเอาคำพิพากษาเนี่ยไปให้พนักงานสอบสวนกองปราบปราม เอาทุกอย่างไปให้พนักงานสอบสวนกองปราบปราม พนักงานสอบสวนกองปราบปรามมีคนแจ้งผมว่าผู้ใหญ่สั่งมาว่าให้สั่งไม่ฟ้องทั้งหมด
ค่ะ
ผมก็บอกโจ้ว่าเอ้ยโจ้จะเอาไงใช่ไหมเพราะเขาจะสั่งไม่ฟ้องแล้วนะ
อืม
ถ้าเราฟ้องเองก็จะตัดอำนาจของอัยการได้
ค่ะ
ปรากฏว่า จูนบอกว่าจูนไม่อยากเป็นพยานแล้ว
อืม
เพราะโจ้ในคดีเนี่ยคดีที่ที่ไต่สวนเนี่ยนะ โจ้ศาลเนี่ยเบิกความโจ้
ค่ะ
มาเบิกความคดีนี้ให้ผม แล้วก็จูนมาเบิกความแล้ว
อืม
นะครับ นะเป็นคดีแรกพูดว่าเป็นคดีแรกแรกของประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ
ที่ศาลไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยยินยอมให้เอาพยานของจำเลย มาไต่เองก็คือศาลอยากรู้ว่า ข้าราชการระดับสูงเนี่ย
ค่ะ
มีการเอารถไปจริงไหมก็เบิกความนะครับสุดท้ายก็
ค่ะ
ศาลก็ตัดสินว่า
อืม
เอาเอาไปจริงหลังจากนั้นมาพนักงานสอบสวนกองปราบปรามก็สั่งไม่ฟ้องจริงตามที่เราได้ข้อมูลมา
อืม
ผมก็ไปบอกโจ้ โจ้มันก็เครียดหนักขึ้น
อืม
ต่อมามีการตั้งกรรมการสอบวินัย ท่านรองนี่อีก
ค่ะ
ปรากฏว่าคนที่เป็นประธานกรรมการเนี่ยก็เคยทุจริตเรื่องดิไอคอน แล้วตอนผมบวชพระก็มาขออโหสิกรรมให้ผมว่าอย่าเอาเรื่องได้ไหมให้ผมยุติเรื่องด้วยความเราเป็นพระ เราเราก็ต้องต้องต้องเซ็นให้พอเซ็นให้ปั๊บเนี่ยสุดท้ายประธานกรรมการเนี่ยผมก็บอกแล้วว่า ช่วยทำเรื่องนี้ให้ตรงไปตรงมาผมได้ทราบข่าวว่า อ้างว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
ค่ะ
ผมถามว่าไอ้คำพิพากษาเนี่ย ประธานกรรมการมึงไม่มีสมองเหรอ
อืม อืม
เออ แล้วอย่างนี้ไม่ผิดจะได้ทำได้ไง
ค่ะ
ผมไม่ได้ว่าอาญานะอย่างน้อยจริยธรรมเนี่ยเขาเขียนว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เป็นถึงรองเลขาธิการปปงพอเกี่ยวข้องเว็บพนันออนไลน์ผมไม่ดูอีกอันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมและขอให้ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องการลักรถยนต์ของข้าพเจ้าเรียนทนายฟาร์มอัจฉริยะเหลืองพงษ์และพนักงานสอบสวน
อืม
เอกสารนี้ถือเป็นคำให้การของโจ้ต่อพนักงานสอบสวนเมื่อวันที่สิบเมษายนเรือนจำคลองเปรม
อืม
นะเขาก็ได้บรรยายมาหมดนะครับบรรยายมานะครับแล้วก็
ค่ะ
ให้คนเอามามอบให้ผม นะเนี่ย มีการบรรยายมา
ค่ะ
อืม
พี่อัดถามจริงๆ คุณผู้ชมถามมาได้เหมือนกัน พี่อัดออกมาเปิดเผยรายละเอียดเรื่องนี้เยอะขนาดนี้ต้องการอะไร
สิ่งแรกคือต้องการให้สังคมรู้ว่า ตอนที่โจ้นะครับ ยังไม่ถูกจับ นะ รถพวกนี้โจ้จะไม่ขายเลย นะครับเพราะว่าถือเป็นรถที่รักมากนะครับ
อืม
ต่อมาหลังจากโดนจับ
อืม
พอโดนจับวันแรกเนี่ยที่ ไปรับตัวที่แสนสุขชลบุรีแล้วเอาตัวมาที่กองปราบ ก็มีคนเนี่ยไปเอารถที่บ้านที่ปัญญา นะครับที่รามอินทราด้วยที่นครสวรรค์ด้วย ก็อ้างว่าเอาไปซ่อนก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวถูกยึดทรัพย์หมด
อืม
ก็เลย เอาไปแต่ถามว่าเวลาคุณเอาของเขาไปเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าไปเอาไปคนดีอะคุณต้องเป็นคนดีจริงอะ คุณต้องเก็บทรัพย์สินให้เขาสิ
อืม
ไม่ใช่คุณเอารถเขาไปขายกัน
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วก็คุณก็วันนี้เงินอยู่กับใครก็ไม่รู้
ค่ะ
โดยที่โจ้ก็ไม่เคยได้เงินแม้แต่บาทเดียว
ค่ะ
โดยที่น้องสาวก็ไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว
อืม
อันนี้ผมไม่เห็นนะเรื่องนี้ต่อมามีการแจ้งความ ก็มีการบิดเบือนจากกระบวนการยุติธรรมอีก
อืม
ทั้งวินัยทั้งอาญาก็มีการบิดเบือนแม้ทั้งศาลอาญามีคำพิพากษาแล้วว่า เอกเนี่ยกับลูกอะนะกับพวกเนี่ย
ค่ะ
มีการ เชื่อว่ามีการลักรถไปจริง
ค่ะ
คุณก็บอกว่า เหมือนเดิมแหละเหมือนคดีแตงโมเลย
ค่ะ
คนละคดี เชื่อถือไม่ได้นี่เป็นเอกสารที่ผมที่ผมต้องออกมาเพราะอะไรเพราะน้องสาวเขาเนี่ยพูดโกหก
อืม อืม ไม่สงสารครอบครัวเขาหรอกเขาก็สูญเสียแล้วนะพี่อาจ
แม้กระทั่งเรื่องเรื่อง ไม่ใช่ซ้ำเติม
เออ
อันนี้ต้องพูดความจริง
ค่ะ
เรื่องแค่นี้เรื่องหนังสือมอบอำนาจคุณยังโกหกต่อสื่อโกหกต่อประชาชนทั้งประเทศและเรื่องที่คุณไปร้องผู้คุม ร้องเจ้าที่ราชทัณฑ์นะผมถามว่าไอ้อย่างเงี้ย คุณเชื่อถือได้ไหมเอาผมถามให้ฟังก่อนเอาความเป็นกลางก่อน
ค่ะ
ผมเนี่ย รับเรื่องของโจ้ปีหกหกต่อเนื่องมาถึงหกเจ็ดปลายปี นะเรื่องที่โจ้ถูก กระทำที่แดนเจ็ดเนี่ยผมก็รับฟัง
ค่ะ
ผมไม่ใช่ว่าเข้าเยี่ยมโจ้แค่ครั้งสองครั้งผมก็รับฟัง
ค่ะ
ผมก็ถามว่าโจ้ตกลงใครทำกันแน่โจ้บอกผมว่านักโทษไม่ใช่ผู้คุม
อืม
เอาฟังให้ดีนะนักโทษนะไม่ใช่ผู้คุมแม้ทั้งตัวทรายเองเนี่ยไปบอกนักข่าวช่องเจ็ดเนี่ยเมื่อไม่สองสามวันเนี่ย ก็ยอมรับว่าเป็นนักโทษทำไม่ใช่ผู้คุมทำ
อืม
แต่เวลาคุณออกสื่อ คุณทำไมไม่ให้ความเป็นธรรมกับผู้คุมล่ะ
เออตรงนี้น่าสนใจอาจารย์โต้งคะเพราะว่าข้อมูลที่ออกมาฝั่งพี่อัดกับฝั่งครอบครัวที่ทั้งมีใบแจ้งความที่ทั้งมีใบร้องเรียนผบ.เรือนจำคนเก่าคนใหม่ทั้งหมดสี่ครั้งตั้งแต่ช่วงปลายปีหกเจ็ดมกรากุมภามันขัดแย้งกับข้อมูลที่พี่อัดพูดหลายตรงเหมือนกันนะคะอาจารย์โต้ง
ครับ
ตามเรื่องนี้มา
ครับคือ ประเด็นแรกนะครับ
ค่ะ
โดยหลักเนี่ยเช่นมีการ มอบอำนาจให้ทนายความไปแจ้งความ กับตำรวจกับพนักงานสอบสวนเนี่ย
ค่ะ
พนักงานสอบสวนจะไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดหรอกครับเขาจะดูจะดูในใบที่รับมอบอำนาจมาเนี่ย
ค่ะ
ที่ไม่แจ้งความว่าแจ้งเรื่องอะไรแล้วแจ้งดำเนินคดีกับใครอย่างไร
อืม
พนักงานสอบสวน ก็จะมีการสอบปากคำ
ค่ะ
เพิ่มเติม จากคนที่มอบอำนาจมาเพราะว่าผู้กำกับโจ้ตอนนั้นอยู่ในเรือนจำออกมาไม่ได้ถูกไหมครับ
อืม
แต่บันทึกนั้นสำคัญตรงที่ มีการระบุ
อืม
หรือไม่ว่าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้คุมด้วย
อืม
ถ้าระบุแบบนั้นเนี่ย ก็แสดงว่า
ค่ะ
ผู้กำกับโจ้เนี่ยก็ยังยืนยัน ใช่ไหมว่าเป็นการแจ้งความกับผู้คุม
ใช่เพราะว่าพอแจ้งความเนี่ยวันที่สิบสี่มกราที่สน.ประชาชื่นมีการระบุชื่อผู้คุมชื่อนามสกุลเลยค่ะจันโต้ง
ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการยืนยัน
อืม
เอาดูนะ
นะครับว่าต้องการดำเนินคดีกับผู้คุม
ค่ะ
ที่มาทำร้ายตัวเองอันนี้ถ้าเกิดตามนี้นะครับฉะนั้น อันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งว่าเป็นการยืนยันและเบื้องต้นถ้าให้ชัวร์คือพนักงานสอบสวนก็จะต้องเข้าไปในเรือนจำใช่เพื่อไปสอบปากคำเนี่ยผู้กำกับโจ้ว่า
แต่ยังไม่ได้เข้าไป ค่ะ
ระบบเนี่ยที่บอกว่าเป็นการกล่าวหาเขาเนี่ย ว่าทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับทำร้ายอย่างไร รักใครทำร้ายคุณบ้าง
อืม
ทำร้ายที่ไหน
อืม
ตรงไหนเพื่อที่ว่าพนักงานสอบสวนจะได้ดูหลักฐานอย่างอื่นนอกเหนือจากผู้ต้องขังด้วยกัน ผู้คุมด้วยกัน
ค่ะ
เช่นภาพจากกล้องตัวมุมอื่นมีอีกหรือไม่
อืม
ตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องไงครับ
ค่ะเพราะทั้งหมดเนี่ยมันจะนำมาตอบคำถามได้
ใช่ครับเพราะเมืองไทยเราเป็นระบบกล่าวหาคือหมายว่าเราจะไปกล่าวหาใครเนี่ยพนักงานสอบสวนก็คือตำรวจมีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐาน
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงเพื่อจะพิสูจน์สิ่งที่มีการกล่าวหาว่ากระทำความผิดจริงหรือไม่ นะครับซึ่งถ้าเกิดคนไปกล่าวหาไม่จริงนะอาจจะมีความผิดฐานแจ้งความเท็จด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ